เอ้ยเพื่อนๆครับหน้าที่ฉุกเฉินไอ้ปีว่ายังไงไว้ถือไว้ไม่แห้งบอรอดครับหน้าที่ฉุกเฉินครับเพื่อนๆไม่ได้ตั้งใจมายามหนูนะมายามเอียนโคตรเย็ดเข้ครับเพื่อนๆแม่ง
เรียบร้อย
ไอ้ยะโอ้โห
เอาถือเอา
บักหมานมาแล้วครับบักหมานตรงไหนไอ้มันถือตรงไหน
นี่ดิ
มองที่ข่อยบอกเจ้าไซนบ่โอ้ข่อยบอกแล้วไอ้เป้ไอ้เป้โอ้ครับท่านเป้
คือคือแต่เป็นเล่นบ่ได้เนี่ยเบิ่งแล้วเนี่ย
โอ้หนูมันมือนี่มือที่สามผมบอกแล้วมาเกินสามมือหนูพุกนั่นมือนี่มือที่สามมือที่ดีพอดีพอดีเข้ามาใส่
อืมแม่นอยู่ดอก อีกหลังหนึงอยู่พุ่น
ป้าได้โอ้ตัวใหญ่โคตรใหญ่ครับเพื่อนๆไม่ตายเลยวะไอ้
ตายคือแต่เป็นเล่น
เชี่ย
มาแต่กินเหล้าปีมัน
ผมมาเบิ่งจักเทื่อข้าจะกินเราเลยโอ้หนูผูครับเพื่อนๆโอ้อลังครับอลังสุดยอดครับเพื่อนๆโอ้ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งสิบหลังหวังผลครับสุดยอดครับไปแล้วครับคนขยันไม่มีวันจน